สวัสดีค่ะ Suppanuch Suppanuch นะคะ ในคลิปนี้ Suppanuch จะมาชวนทำบ้าบิ่นกล้วยหอมค่ะ กรอบนอกนุ่มใน หวานน้อย หอมอร่อยมากเลยค่ะ ใส่กล้วยหอมลงไปนะคะ 70 กรัมค่ะ จากนั้นเราก็บดให้ละเอียด ตามด้วยแป้งข้าวเหนียว 25 กรัม แป้งข้าวเจ้า 8 กรัม คนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นเติมน้ำตาลทรายลงไป 30 กรัมค่ะ เกลือ 1 กรัมค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดนะคะ จนกระทั่งกล้วยเริ่มเหลวเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำมันมะพร้าวแทนกะทิลงไปค่ะ น้ำมันมะพร้าว 18 กรัมนะคะ ใส่งาดำลงไปค่ะ 5 กรัม เมื่อคนส่วนผสมจนเข้ากันดีแล้วนะคะ ใส่มะพร้าวอบแห้งลงไปค่ะจำนวน 35 กรัม มะพร้าวอบแห้งนี้นะคะ ใช้แทนมะพร้าวทึนทึกค่ะ เมื่อคนส่วนผสมทั้งหมดจนเข้ากันดีแล้วนะคะ จากนั้นเราจะทำการจี่ขนมบ้าบิ่นในกระทะกันเลยค่ะ เปิดไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ ทาน้ำมันมะพร้าวลงไปสักเล็กน้อยค่ะ จากนั้นเราก็ตักขนมบ้าบิ่นหยอดลงไปค่ะ Suppanuch ตักหยอดก้อนละประมาณ 1 ช้อนชานะคะ จากนั้นเราก็ค่อยๆจี่ในกระทะ พออีกด้านหนึ่งเกรียมเราก็จะกลับอีกด้านหนึ่งค่ะ จนให้ทั้งสองด้านมีความเกรียมประมาณนี้นะคะ ก็จะได้ขนมบ้าบิ่นแบบนี้แล้วค่ะ ขนมบ้าบิ่นกล้วยหอมแบบง่ายๆนะคะ วิธีการทำง่ายมากๆเลยค่ะ ไม่มีขั้นตอนอะไรที่ยุ่งยากซับซ้อนเลย มีความกรอบนอกนุ่มใน หอมแล้วก็หวานกำลังดีเลยค่ะ ลองทำตามนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วพบกันในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีค่ะ